ดีค่ะนักเรียนทุกคนเรียนภาษาไทยกับคุณครูกิตติมาในวันนี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้กันนะคะลูก เรามาทำความรู้จักคำที่ประวิสรรชนีย์ก่อนนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีรูปสระอะนั่นเองนะคะ สระอะก็คือเครื่องหมายวิสรรชนีย์ เพราะฉะนั้นคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีสระผสม และเราจะเห็นรูปสระชัดเจนนะคะ เวลาเราอ่านก็อ่านแบบเต็มเสียง เพราะฉะนั้นคุณครูกิตสรุปสั้นๆว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ก็คือคำที่มีรูปสระอะให้เราเห็นนั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาดูตัวอย่างคำที่ประวิสรรชนีย์กันนะคะ เช่นคำว่ามะม่วง เห็นไหมคะ เรามีรูปสระอะที่เห็นชัดเจน ถ้าหนูเห็นสระอะแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ต่อมานะคะลูก คำว่ากระเป๋า หนูเห็นรูปสระอะไหมคะ ถ้ามีรูปสระอะแบบนี้ชัดเจน เราเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ กระบะ อันนี้มีทั้งสองคำเลยเห็นไหมคะ เราเห็นรูปสระอะชัด เราเรียกว่าคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ประคำว่ากระ และก็คำว่าบะเลยเห็นไหมคะ มีทั้งสองคำเลย ต่อมาค่ะ ตะกร้า เราเห็นรูปสระอะใช่ไหมคะ มันจะมีรูปสระอะอยู่ตรงนี้เห็นไหมลูก นี่นะคะ เราเห็นรูปสระอะแบบนี้ เราตอบทันทีเลยว่าคำว่าตะกร้าเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ต่อไปค่ะลูก เจอคำว่ากะหล่ำปลี เห็นไหมคะ กะหล่ำปลี เราเจอสระอะที่คำว่ากะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นกะหล่ำปลีจึงเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ เพราะเรามองเห็นรูปสระอะนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะลูก ต่อมาเรามาทำความรู้จักคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ คำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ก็ตรงกันข้ามเลยนะคะ ก็คือคำที่ผสมกับสระอะลูกค่ะ แต่ว่าเวลาเราอ่านเนี่ย เราออกเสียงแค่กึ่งเสียง แล้วก็เราจะไม่เห็นรูปสระอะเลยค่ะ ถ้าเราไม่เขียนคำอ่าน เราจะไม่เห็นรูปของมัน เพราะฉะนั้นครูกิตสรุปนะคะว่าคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ก็คือคำที่ผสมด้วยสระอะ แต่เราไม่เห็นรูปของมัน เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเขียนคำอ่าน และเวลาเราอ่านเราจะออกเสียงกึ่งเสียง หมายความว่าคำว่ากึ่งเสียงก็คือออกไม่เต็มอะค่ะลูก ออกแค่นิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะ เพื่อจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น อันแรกค่ะลูก เห็นไหมคะ คำนี้คือคำว่า ฉลาม เราไม่ออกเสียงว่าฉะหลาม แต่เราออกเสียงว่าฉลาม สระอะเราออกนิดเดียว ถ้าเราเขียนคำอ่านเราจะเห็นชัดว่ามันมีรูปสระอะใช่ไหมคะ อ่า แต่ถ้าเราไม่เขียนเราจะไม่รู้เลย เราต้องอ่านออกเสียงมา เพราะคำนั้นฉันคำว่าฉลามลูก ฉลาม เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ แต่เวลาเราอ่านออกเสียง เราจะอ่านออกเสียงสระอะนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ทหาร เห็นไหมคะลูก ทหาร ถ้าเราเขียนคำอ่านเราจะเห็นชัดว่ามันไม่ประวิสรรชนีย์ใช่ไหมคะ เราเห็นรูปสระอะก็ต่อเมื่อเราเขียนคำอ่าน แต่ถ้าเราไม่เขียนเราจะไม่เห็น แต่เราออกเสียงอะไหมคะ ออก เพราะเราออกเสียงว่าทะใช่ไหมคะ อ่ะ สระอะตรงนี้ก็คือคำที่เราออกเสียงสระอะ เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ขนุน เห็นไหมคะ ขนุน ไม่ประวิสรรชนีย์ เพราะเวลาเราเขียนเราไม่เขียนรูปสระอะใช่ไหมคะ แต่เราอ่านออกเสียงสระอะค่ะ ต่อไปค่ะ ตุ๊กตา เราออกเสียงกึ่งใช่ไหมคะ ที่กะ ตุ๊กตา เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เพราะเวลาเราเขียนไม่มีรูปสระอะ แต่เวลาเราอ่านเราอ่านออกเสียงสระอะค่ะ ขนม ขนมเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ใช่ไหมคะลูก เพราะเวลาเราอ่านเราอ่านออกเสียงสระอะ แต่เวลาเราเขียนไม่มีรูปสระอะใช่ไหมคะ เอาละค่ะคนเก่ง เพราะฉะนั้นคนเก่งมาช่วยคุณครูดูหน่อยค่ะ ว่าเราจะเลือกดอกไม้ใส่แจกันอย่างไรให้ถูกต้อง อันแรกแจกันแรกเป็นแจกันที่ประวิสรรชนีย์ แจกันที่สองเป็นแจกันที่ไม่ประวิสรรชนีย์ลูก มาดูกันก่อนค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกที่เราจะหาก็คือคำว่าชะอุ่ม ชะอุ่มประหรือไม่ประวิสรรชนีย์คะ เราออกเสียงว่าชะอุ่ม ไม่เห็นรูปสระอะ ต้องเป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ต่อไปค่ะลูก สบาย เห็นรูปสระอะไหมคะ ไม่เห็นรูปสระอะ เพราะฉะนั้นสบายก็เป็นคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ กระจก กระจกเห็นรูปสระอะไหมคะ เห็นใช่ไหมลูก เห็นคำว่ากระใช่ไหมคะ ถ้าเห็นรูปสระอะมันคือคำที่ประวิสรรชนีย์ ตะปู ตะปู เราเห็นรูปสระอะไหมลูก เห็นใช่ไหมคะที่คำว่าตะ เมื่อเห็นรูปสระอะจึงเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ ชะนี ชะนี เห็นรูปสระอะไหมคะ เห็นใช่ไหมลูกที่คำว่าชะ เพราะฉะนั้นชะนีจึงเป็นคำที่ประวิสรรชนีย์ ฉลาม ฉลาม เห็นรูปสระอะไหมคะ ถ้าไม่เห็นรูปเราเอาไปไว้ในช่องนี้ คะน้าเห็นไหมคะ เห็น เห็นอยู่ช่องนี้ใช่ไหมลูก ตลก ไม่เห็นรูปสระอะไปไว้ที่ไม่ประวิสรรชนีย์ ทลาย เห็นไหมคะ ทลาย ไม่เห็นรูปสระอะใช่ไหมคะ ไปไว้ในไม่ประวิสรรชนีย์ แล้วก็ระเบียง ระเบียงเห็นรูปสระอะไหมลูก เห็น เอาไปไว้ในช่องประวิสรรชนีย์ ตาลายใช่ไหมลูก เดี๋ยวครูกิตมีเฉลยให้ค่ะ นี่ค่ะ คุณครูกิตเฉลยให้แล้วนะคะ คำที่ประวิสรรชนีย์ เราจะเห็นรูปสระอะชัดใช่ไหมคะ คือคำว่ากระจก ตะปู ชะนี คะน้า ระเบียง นะคะ เราจะเห็นรูปสระอะชัดเจน ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์ เราออกเสียงสระอะแต่ไม่มีรูปสระอะ เช่นคำว่า ทลาย สบาย ตลก ฉลาม และชอุ่มค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจเรื่องของคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ เอาละค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนคงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดในใบงานที่คุณครูกิตแจกนักเรียนไปนะคะ เรื่องของคำที่ประและไม่ประวิสรรชนีย์ค่ะ ทำแล้วนะคะ อย่าลืมทบทวนเนื้อหาด้วยนะคะ เราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น และอย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบที่คุณครูกิตส่งลิงก์ให้ไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ